สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มารีวิว สินค้าส่งมาจาก FC นะคะ แกะทางไหนดีแกะด้านนี้ละกัน ค่ะเสียว มาลุ้นกันค่ะว่า FC ส่งอะไรมาขายป้านาถนะคะ อันนี้น่าจะด้านล่างดูนะคะว่ามีอะไรบ้างอึ๊บอึ๊บโอ้โห อ๋อไม่ใช่ถุงค่ะกระดาษป้านาถนึกว่าได้ถุงมาอีกแล้วดีใจอ๋อกระดาษค่ะกระดาษ ห่อมานะคะ มีจดหมายน้อยมาหนึ่งฉบับ อันนี้เขาส่ง ข้อความมาให้ป้านาถแล้วล่ะค่ะ เป็นส่งข้อความทางไลน์มาให้แล้วนะคะ ขอแอบอ่านจดหมายนิดนึงนะคะ รวมเงินมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยขอบคุณมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะรายการที่ส่งมาจำนวนเงินรวมมาให้ป้านาถเสร็จโอ้โหน่ารักที่สุดเลยเนี่ยค่ะป้านาถจะสะดวกในการ เช็คนะคะ รายการที่ส่งมานะคะ20 บาท3รอบ1เหรียญครุฑ17 8เหรียญ10 บาทปี41 2เหรียญเห็นไหมคะมี41มาด้วย2เหรียญ1 บาท29ช่อฟ้าสั้น1ค่ะ5 บาทครุฑตรง1เหรียญนะคะ สมุดเลขที่บัญชีรายการตามนี้โอเคนะคะ มาดูกัน เนี่ยค่ะขอแค่มีเท่านี้ก็ส่งมาได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องรอจนเยอะแยะมากมาย อันนี้ฝากแรกค่ะ เนี่ยค่ะ5 บาทครุฑตรงนะคะ5 บาทครุฑตรงโค้ดอะไรเนาะลองดูโค้ดซิเผื่อ29 <laughs> เดี๋ยวนี้ไปนั่งกันมาดูแล้วค่ะโค้ด29นะคะ ชัดเจนละนะคะ อันนี้23 รอบนะคะ10 บาทปี41อันนี้เอามารีวิวหน่อยโอ้อันนี้ก็สวยนะคะ10 บาทปี41ค่ะทุกคนสวยนะ เหรียญ10 บาทปี2541นะคะทุกคนนะคะเหรียญเนี้ยนะคะป้านาถรับซื้อค่ะป้านาถนะคะรับซื้อเหรียญ10 บาทปี2541ในราคาเหรียญละ100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะดูนะคะทุกคน ถ้าท่านมีนะคะท่านต้องการขายให้ป้านาถนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์นะคะกดที่ลิงก์ได้เลยกดที่ลิงก์นะคะเพิ่มเพื่อนค่ะ เพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วถ่ายรูปสินค้าที่ท่านต้องการขายนะคะจะเหรียญหรือจะธนบัตรหรือจะเป็นอะไรก็ที่ท่านต้องการขายนะคะถ่ายรูปเหรียญธนบัตร ที่ท่านต้องการขายส่งมาให้ป้านาถดูในไลน์นะคะถ้าป้านาถซื้อหรือไม่ซื้อป้านาถจะบอกชัดเจนเลยนะคะถ้าซื้อราคานี้นะคะไม่ซื้อก็บอกไปเลยว่าไม่ซื้อนะคะถ้าป้านาถแต่บอกก่อนว่าป้านาถจะเปิดอ่านช้านะคะช้าเพราะว่า โทรศัพท์ป้านาถมีเครื่องเดียวป้านาถถึงไม่ให้โทรไงถึงต้องให้พิมพ์ไลน์ไว้ว่างเมื่อไหร่ก็เข้าไปเปิดอ่านเพราะถ้าโทรมานะคะ กลางคืนก็โทรเช้าโทรเย็นโทรอะไรเงี้ยป้านาถไม่มีเวลารับสายนะคะไม่สะดวกแหละนะคะถ้าติดต่อทางไลน์ใช่ไหมคะก็พิมพ์ทิ้งไว้เลยแล้วว่างเมื่อไหร่ก็เข้าไปอ่านเข้าไปตอบนะคะแล้วจะไม่เสียด้วยนะคะถ้าโทรนี่คือไม่ได้รับสายก็ขาดการติดต่อไปเลยก็ไม่ได้คุยนะคะเอาเป็นว่าทางไลน์นะคะช่องทางการติดต่อนะคะเนี่ยค่ะ2เหรียญนี้ส่งมานะคะ10 บาทนะคะ2เหรียญก็คือ20 บาท20 บาทส่งขายป้านาถนะคะได้200นะคะรายการนี้นะคะ2เหรียญเนี่ยได้200นะคะ ค่ะมาชมต่อเหรียญอื่นเนี่ยนะคะเหรียญนี้ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละ100 บาทค่ะมี2เหรียญนะคะก็รับไปเลย200และนี่อีกเหรียญ1บาทช่อฟ้าสั้นนะคะป้านาถก็รับซื้อเหรียญบาทเดียวเนี่ยค่ะเหรียญ1บาทนะคะอ่ะให้ดูชัดๆเหรียญ1บาทนะคะเนี่ยค่ะ1บาท1บาทสตังค์ทอนปกติเลยปัจจุบันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ป้านาถรับซื้อเหรียญละ200 บาทค่ะนะคะ รับสตังค์ทอนมานะคะพลิกดูพศนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะเจอพศนี้นะคะพศนี้รูปนี้เลยนะคะพศ2529ค่ะส่งมาขายป้านาถเลยนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ200 บาทเจอเหรียญเดียวก็คุ้มแล้วนะคะเนี่ยถ้าเจอเหรียญเดียวนะคะส่งมาขายได้นะคะป้านาถรับซื้อนี่ค่ะปกติเลยไม่มีอะไรตรงไหนเลย ไม่มีตรงที่ว่าเดี๋ยวท่านส่งมาแล้วบอกว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะนี่ค่ะพศค่ะดูที่พศอย่างเดียวเลยนะคะไม่ต้องดูตำหนิตรงไหนนะคะดูพศค่ะ2525นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ200 บาทนะคะทุกคนอ่ะได้แล้วนะคะ มาต่อรีวิวต่อ และอีกเหรียญนี้นะคะ อันนี้ก็คือป้านาถก็รับซื้อเหรียญละ25 บาทนะคะทุกคนเนี่ยค่ะครุฑปี17นะคะครุฑปี2517นะคะ ที่เราเรียกกันครุฑ17นี่แหละค่ะ ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญละ25 บาทเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ1บาทนะคะนำมาแลกป้านาถได้25 บาทค่ะทุกคนนะคะเหรียญนี้นะคะท่านใดมีท่านใดต้องการจะขายนะคะช่องทางติดต่อป้านาถบอกไปแล้วนะคะทางไลน์นะคะ หรือท่านต้องการจะมาพบป้านาถโดยตรงได้เลยนะคะ พิกัดนะคะร้านป้านาถนะคะสถานที่ติดต่อนะคะคือ ตลาดไทยค่ะตลาดไทยโซนคลองถมนะคะเน้นย้ำตลาดไทยโซนคลองถมค่ะไม่ใช่ตลาดขายผลไม้นะคะตลาดไทยที่เขา ที่เป็นตลาดขายส่งผลไม้เยอะๆนะคะย่านรังสิตนะคะแต่ของป้านานะคะคือจะเป็นย่านจะเป็นโซนคลองถมจะแยกออกจากตลาดขายผลไม้ออกไปอีกนะคะแต่อยู่ในละแวกเดียวกันค่ะตลาดไทยโซนคลองถมนะคะจะเป็นตลาดนัดค่ะจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะท่านที่เคยเดินตลาดนัดท่านคงจะรู้นะคะตลาดนัดจะมีบ่ายๆเนาะค่ะ และจะมีแค่2 วันนะคะอังคารและพฤหัสเท่านั้นนะคะเป็นตลาดนัดนะคะ มาเจอป้านาถได้ค่ะท่านที่ต้องการมาหาป้านาถโดยตรงนะคะแนะนำให้มาวันอังคารค่ะเพราะวันอังคารนะคะคนจะน้อยรถจะน้อยนะคะจะพบเจอกันได้สะดวกค่ะส่วนวันพฤหัสเหมาะสำหรับท่านที่จะมาเดินดูของตลาดค่ะ เพราะตลาดเขาจะใหญ่มากคนเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะนะคะช่องทางการติดต่อป้านาถบอกชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ หลายมีคอมเมนต์เยอะเลยนะคะที่ถามว่าซื้อจริงไหม หลอกลวงหรือเปล่า ป้านาถไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาหลอกลวงและรับซื้อไม่จริงนะคะเพราะป้านาถรับซื้อราคาไม่แพงราคาที่เป็นไปได้ราคาที่จับต้องได้นะคะและป้านาถก็ไม่ต้องให้ทำใบประกันนะคะว่าใครจะขายใครจะส่งมาขายป้านาถแล้วจะต้องทำใบประกันอะไรเงี้ยไม่มีนะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่มาได้เลยค่ะมาหาป้านาถได้เลยที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะ หรือนั่นแหละค่ะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งมาขายได้เลยค่ะนะคะไม่มีทำใบประกันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ มาหาป้านาถได้ตัวด้วยตัวเองก็ดีนะคะสักครั้งหนึ่งได้เจอกันนะคะทุกคนค่ะหรือไม่สะดวกมาก็นั่นแหละค่ะขั้นตอนการติดต่อคือทางไลน์แหละนะคะ ติดต่อกันทางไลน์นะคะถ่ายรูปเหรียญให้ดูถ้า ตกลงซื้อขายกันนะคะป้านาถก็ ให้ที่อยู่ไปนะคะท่านได้ที่อยู่แล้วนะคะส่งของมาของถึงป้านาถโอนเงินทันทีค่ะเนี่ยค่ะ FC ท่านนี้ส่งมาเนี่ยค่ะมีอยู่แค่นี้เองนะคะเหรียญเดี๋ยวก่อนป้านาถดูหน้าเหรียญก่อนนะคะ20 25 25 บาท 35 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54หน้าเหรียญคือ54บาทนะคะทุกคนหน้าเหรียญที่ส่งมานี่54บาทค่ะแต่ท่านรับเงินไปนะคะเนี่ยค่ะ 1,130 บาทเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ ก่อนใช้ไปนะคะดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าเหรียญทั้งหมดนี่คือ54บาท54บาทนะคะส่งมาขายป้านาถนะคะได้เงินทั้งสิ้นนะคะ 1,130 บาทค่ะถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะใช้ได้54บาทเห็นไหมคะนะคะอย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ